คุณรู้ไหมครับว่าวันไลฟ์แห่งชาติมีจริง ๆ นะครับผมและจะจัดขึ้นบน TikTok นี่แหละครับผมไลฟ์แห่งชาติก็คือวันที่ 9.9 นี้นะครับจะเป็นแคมเปญไลฟ์แห่งชาติที่ TikTok จัดยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมี TikTok มาในปีนี้เลยนะครับไอแคมเปญที่ว่าใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น 6.6 หรือ 8.8 ที่ผ่านมา ยังใหญ่สู้แคมเปญนี้ไม่ได้เลยนะครับ TikTok ทุ่มงบประมาณในการโปรโมทแคมเปญนี้เนี่ยมากถึง 25%นะครับและมากกว่าแคมเปญ 8.8 ถึง 3 เท่านะครับทำไมถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เพราะร้านค้าที่เข้ามาเปิดร้านใหม่ใน TikTok ในช่วงแคมเปญ 9.9 นี้นะครับจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษหลากหลายประการเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีร้านบน TikTok หรือยังไม่เคยขายบน TikTok นะครับคุณต้องรีบมาได้แล้วนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณขายดีมากๆเลยทีเดียวในช่วงแคมเปญนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีอย่างแรกนะครับฟรีค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นแรกเข้า 1 เดือนแรกนะครับฟรีๆไปเลยนะครับคุณขายได้เท่าไหร่นะครับ TikTok ไม่เก็บค่าคอมมิชชั่นเดือนแรกสำหรับร้านค้าใหม่ที่เปิดร้านเพื่อเข้าร่วมแคมเปญนี้เลยครับและฟรีอย่างที่2นะครับคือฟรีส่วนลดคูปองจัดส่งนะครับใครนะครับที่ไม่อยากให้ลูกค้าต้องมาเสียค่าจัดส่งนะครับคุณสามารถเข้าร่วมแคมเปญนี้ได้นะครับและให้ลูกค้าได้รับส่วนลดค่าจัดส่งฟรีๆจาก TikTok ครับและฟรีอย่างที่3นะครับ TikTok จะมีคูปองส่วนลดนะครับรวมมูลค่าสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรีบเข้ามาโกยยอดขายในแคมเปญ 9.9 ของ TikTok นี้เลยครับและฟรีอย่างที่4นะครับเข้าร่วมแคมเปญส่งเสริมการขายต่างๆของ TikTok นะครับซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องจัดเต็มทีเดียวนะครับย้ำอีกทีนะครับใครที่ยังไม่ได้ขายของบน TikTok นะครับรีบเข้ามาเปิดร้านขายบน TikTok ให้ทัน 9.9 นี้นะครับแล้วคุณจะได้เปรียบมากๆ คุณจะโกยยอดขายอย่างมหาศาลเพราะมันคือวันไลฟ์แห่งชาติของ TikTok ครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์